ผมชื่อเด็กชายเฉลิมชัย ดำสีใหม่ชื่อเล่นชื่อลีครับ อยู่ป สาม ครับ วันนี้จะมาภาษาพาทีบทที่หกเรื่องพลังงานคือชีวิต บทนี้มีความหมาย ทั้งหญิงชาย ต้องช่วยกัน ถนอมใช้พลังงานนั้น ชีพสุขสันต์สะดวกสบาย อักษรนำจำจงดี ควบ กล้ำมีมากหลากหลาย อ่านถูกอย่าง แยบคาย คำขวัญ ฉาย แวว เฉียบคม ที่บ้าน เสียงผู้ประกาศข่าวทางโทรทัศน์ดังชัดเจนพรุ่งนี้ตั้งแต่หกนาฬิกา ราคาน้ำมันจะขึ้นอีกลิตรละสี่สิบสตางค์ โอ้โห ขึ้นราคาอีกแล้วเหรอ ต้องออกไปเติมน้ำมันรถส่งของก่อน พ่อพูด และ และรีบ
ลอลิง
คว้ากุญแจขับรถออกจากบ้านไปทันที โอ๊ย แย่เลย ของ ของต้องแพงขึ้น เงินไม่พอใช้แน่ๆ ไม่ร้องเสีย แม่ร้องเสียงดัง ลูกๆนั่งเกิดอะไรขึ้น
นั่งงง
ทำไม นั่ง
งง
งงเกิดอะไรขึ้น ทำไมพ่อกับแม่จึงดูเดือดร้อนที่ตลาดแม่ค้า ยื่นถุงใส่ของให้ลูกค้าทั้งหมด สามสิบสองบาท ค่ะคุณ สามสิบบาท ถ้วนถ้วน ได้ ไหมแม่ค้าลดราคาลงหน่อย โธ่คุณเห็นใจแม่ค้าเถอะ น้ำมันก็แพง แค่นี้ก็ขาดทุนแย่แล้วค่ะ เสียงแม่ค้าโอดครวญอย่าง
โอดครวญ
โอดครวญอย่างน่าสงสาร ที่ร้านอาหารเจ้าของร้านนั่งปรับทุกข์กับลูกจ้าง มีคนนั่งรับประทานอาหารอย่างเอร็ดอร่อยอยู่สองสามคน น้ำมันขึ้นราคา แก๊สขึ้นราคา อาหาร
ไงลูก
ในร้านของเราก็ต้องขึ้นราคาตามต่อไปจะมีใครเข้าร้านล่ะ ถ้าเราต้องปิดร้านแล้วเราจะไปทำอะไรกันดีล่ะครับลุง ที่โรงเรียน เป็นอะไรกันคะเด็กๆ ทำไมดูหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นกันเลยเกิดอะไรขึ้น ครูประจำชั้นทักทายนักเรียน คุณครูครับ แค่น้ำมันขึ้นราคา พ่อกับแม่ก็ไม่พาไม่พาผมไปเที่ยว ทั้งที่สัญญากันไว้แล้วด้วย คุณครูขา หนูกินอาหารเมื่อเช้าไม่อิ่มเลย แม่ค้าตักให้หนูนิดเดียว เขาบอกว่าน้ำมันแพง กินแค่นี้ก็ก็แล้วกัน บ้านผมมืดไปเลย เพราะแม่บอกให้เปิดไฟเท่าที่จำเป็น ไฟดวงไหนไม่ใช้ ต้องปิดทันที หนูชอบอาบน้ำอุ่น ป้าก็ไม่ต้มน้ำให้ บอกว่าเปลืองแก๊ส ผมอาบน้ำนาน ผมอาบน้ำนานไปหน่อย พี่ก็หาว่าเล่นน้ำไม่ประหยัดอีกหน่อย จะไม่มีน้ำใช้ เออหนอ แค่น้ำมันขึ้นราคาอย่างเดียวกระทบไปถึงน้ำไฟฟ้า แก๊สหุงต้ม และการดำเนินชีวิตของทุกคน
ทุกทุกคน
ครู ทุกๆคน ครูเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ปัญหาที่ทุกคนพบมาจากพลังงาน เพื่อชีวิตทั้งนั้น ไม่ว่าน้ำมัน แก๊ส ไฟฟ้า และน้ำ เอาละ มานั่งกันทางนี้ครูมีอะไรจะเล่าให้ฟัง ขณะนี้พลังงานหลักคือน้ำมันดิบ ทั่วทั้งโลกกำลังขาดแคลน และมีราคาสูง ส่วนใหญ่กลุ่มประเทศตะวันออกกลางเป็นผู้กำหนดราคาน้ำมันและจะหมดเมื่อไรก็ไม่มีใครทราบ พอน้ำมันแพงก็มีผลกระทบต่อการคมนาคม
คมนาคม
คมนาคม การขนส่ง การผลิตกระแสไฟฟ้า การผลิตน้ำประปา การเดินเรือ การประมง เพราะฉะนั้นอย่าโกรธหรือเสียใจว่าไม่ได้ไปเที่ยว ซื้อของแพง กินอาหารไม่อิ่ม เอาอย่างนี้ดีไหม ครูว่าเรามาหาวิธีคิดกันดีกว่า ว่าจะใช้พลังงานให้ประหยัดอย่างไร เพื่อที่เราจะได้มีพลังงานไว้ใช้ได้นานๆ เด็กๆนิ่งไปสักครู่ แล้วผลัดกันผลัดกันพูดว่า ถ้าแสงยังสว่างพอมองเห็น ก็ไม่ควรเปิดไฟครับ ไฟดวงไหนที่ไม่ใช้ก็ปิดค่ะ อย่าเปิดน้ำทิ้งขนาดถูสบู่หรือแปรงฟัน ให้ปิดน้ำเสียก่อน แล้วค่อยเปิดใหม่ครับ ขึ้นรถเมล์หรือเดินบ้าง ไม่ต้องนั่งรถส่วนตัวตัวตลาดตลอด ก่อนนอกจากห้องก่อนออกจากห้อง ปิดไฟปิดพัดลมเสียก่อน ถ้าขึ้นอาคารชั้นเดียวหรือสองชั้น ควรเดินขึ้นบันไดไม่ใช้ลิฟต์ จะได้ช่วยบริหารร่างกายทำให้หัวใจแข็งแรงด้วยครับ ขี่จักรยานครับ ถ้า ถ้าไประยะทางใกล้ๆ ไม่ใช้รถยนต์ไปทางเดียวกัน นั่งรถร่วมกันไป ผลัดกันขับละวัน ผลัดกันขับคนละวันครับ เวลาต้มน้ำต้องค่อยดู ต้องคอยดูครับ พอน้ำเดือดปิดเตาทันที จะได้ไม่เปลืองแก๊ส ต้องเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ห้า เพราะช่วยประหยัดไฟครับ เปลี่ยนหลอดไฟเป็นหลอดประหยัดค่ะ อย่าเปิดปิดตู้เย็นบ่อย หรือเปิดทิ้งไว้นานๆครับ เตรียมผ้าที่จะรีดให้พร้อมและแล้วรีดในคราวเดียวกัน นักเรียนช่วยกันสรุปเรื่องพลังงานและเขียนบนกระดาษดังนี้
ไม่ใช่กระดาษ
กระดานดังนี้ พลังงานคือชีวิต ถ้าเรามีวินัย ถ้าเรามีวินัยในการใช้โดยคิดให้รอบคอบก่อน ใช้ทุกครั้ง เราจะมีพลังงานใช้ไปอีกนาน ก่อนหมดเวลานักเรียนช่วยกันแต่งคำขวัญแล้วนำไปติดไว้หน้าห้อง ประหยัดไฟคนละนิดช่วยเศรษฐกิจของบ้านเมือง น้ำไฟมีคุณค่าโปรดอย่าใช้ให้สิ้นเปลือง ประหยัดน้ำประหยัดไฟ ช่วยชาติไทยพัฒนา พลังงานคือชีวิต รู้จักคิด รู้จักใช้ ได้คุณค่า ขอบคุณครับ